กับคุณเดชานะครับผู้ช่วยผู้จัดการธนาคาร ธกส สาขาสูงเนินนะครับสำหรับผู้พิการนะครับที่ไม่สามารถเขียนชื่อได้นะครับ เขาแต่พร้อมเพย์เขาทำไงครับ
ก็เขาจะมีบัญชีเพื่อคนพิการเนาะที่เขาเปิดเอาไว้ที่รับเงินคนพิการเราก็จะผูกกับเล่มนั้น
ครับผม ครับผม
ครับ
ก็ให้คนที่ดูแลไปผูกได้เลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
ก็ไม่ยากเนาะ
ครับครับ
ถ้ามาไม่ได้ก็มามอบฉันทะตามปกติ
ก็มีใบมอบอำนาจครับ
ครับผม
ครับ
ครับขอบคุณมากครับคุณเดชานะครับ
ครับครับ ครับ
ผู้ช่วยผู้จัดการธนาคารธกสสาขาสูงเนินครับผม
ครับ วุฒิพงษ์มณีกันอยู่ไหมครับ
วุฒิพงศ์
สูงเนินบ้านฉันครับอยู่ที่ธนาคารธกสสาขาสูงเนินวันที่2นะครับ
ลุง
ในผู้สูงอายุก็มีบริการสแกนให้ถึงที่เลยนะครับ เพื่อความสะดวก บรรยากาศที่ธนาคารธกสสาขาสูงเนินจังหวัด นครราชสีมาวันที่2ครับสูงเนินบ้านฉันครับ คนก็ยังระบายเรื่อยๆนะครับ
ใช้วิธีวางบัตรประชาชนแล้วก็บริการไปตามบัตรประชาชนเลยครับ
ครับผม
ส่วนพรุ่งนี้จะแจกคิวพรุ่งนี้ประมาณ250คน
พอเรากำหนดไว้เลยใช่ไหม
ครับ เขาจะได้ไม่ต้องรอนานครับ
ครับ ธกสนะครับส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าของ ธกสแล้วเนาะ
มีบุคคลทั่วไปก็เยอะนะครับครับ
ปัญหาเราเจอเยอะที่สุดนี่มีอะไรมั่ง ติดขัดมีอะไรไหม
วันนี้ก็ไม่มีนะเท่าที่ดูไม่มีอะไรนะครับ
ไม่มีอะไรนะ
ครับ
คนก็พอจะทราบแล้วนะ
ครับ
มาด้วยนะครับถ้าเรายังไม่มีพร้อมเพย์ก็จะได้ทำพร้อมเพย์นะครับ วันนี้บรรยากาศสบายๆนะครับอากาศเย็นนะครับบริการ ประทับใจนะครับธกส สาขาสูงเนินนะครับจังหวัดนครราชสีมา วันที่2ของการยืนยันตัวตนนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ธกสนะครับ ก็ รวดเร็วนะครับรวดเร็วนะครับคนไม่เยอะนะครับ
ยืนยัน
อากาศเย็นๆสบายๆนะครับ
เลยจะเอาเลขอะไรเอาเลขเดิมก็ได้ถ้าใครมีบัตรเดิมอยู่แล้ว แต่ถ้าแก บางคนก็ติดเตียงอย่างนี้ก็ตายาทก็มาขอใบไปได้เลย
วิชัยหลักสูงเนินครับ ถอดแมสออกครับ หมายเลข6หลักครับ เอาไม่เอา
บรรยากาศนะครับก็ยังรับลงทะเบียนเรื่อยๆนะครับ วันนี้สูงเนินบ้านฉันมาดูบรรยากาศที่ธกส สาขาสูงเนินจังหวัดนครราชสีมา 2 มีนาคม 2566 ครับ ธนาคารธกสสาขาสูงเนินนะครับ มีบริการรถเข็นนะครับ ขอบคุณนะครับห่วงใยประชาชนชาว